สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยถึง ต้นไม้จากเมืองบังบด ต้นไม้เป็นยาอัศจรรย์ จากเรื่องเล่าและประสบการณ์ของพระอาจารย์แจ๋ว เจ้าอาวาสถ้ำพระผาป่อง จังหวัดมุกดาหาร ก่อนอื่นนะครับ เพื่อความ ไม่ผิดพลาดเรื่อง ชื่อเต็มๆของพระอาจารย์และสถานที่ของวัดนี้อยู่ที่ไหนครับพระอาจารย์
อันนี้อาตมา เจริญพรศรัทธาญาติโยม ทุกคนทุกท่านอาตมาพระครูโสพลขันติพลากร หรืออาจารย์แจ๋วแห่งวัดถ้ำพระผาป่อง
ครับ
บ้านโขสูงตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ครับ
วันนี้ก็จะได้ มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องที่ถามเกี่ยวกับเรื่องไม้บังบดยาบังบด
มีอยู่จริงหรือไม่
นี่มีอยู่จริงหรือไม่ตาม
ครับ
ก็ได้ยิน มากับ พวกอาจารย์หมอสมุนไพรเขาก็บอกว่ายาใหญ่ ยาใหญ่ก็คือเป็นยาพวกคนบังบดผีบังบดเขาใช้กันเขารักษาอยู่ว่าอย่างนั้นอยู่มาวันหนึ่ง ก็มีคณะหนึ่งทางอำเภอกุดบาก เขานำมาหาอาจารย์ เขาก็มาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องยาบังบดนี่แหละ เขาบอกว่า มี คนบังบดมาตามให้ขึ้นไปเอาอยู่บนยอดภูเขาทางติดเขตรอยต่อจาก อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์กับอำเภอกูดบากจังหวัดสกลนคร
ครับ
เป็นเขตรอยต่อ ตรงนั้นคนจะไปยากที่สุดเลย
ครับ
เดินขึ้นไปตั้งแต่เช้าประมาณถ้าแต่เช้าเนี่ยก็ประมาณถึงโน่นก็ประมาณสัก 11 นาฬิกาหรือ 11 นาฬิกาหรือ 12 นาฬิกาถึงจะถึงเดินตั้งแต่เช้าขึ้นไปเขาว่า
ครับ
เขาก็เอามาแล้วก็ทดสอบทดลองอะไรกันหลายอย่างเขาก็มาเล่าให้ฟังนะ แต่ทีนี้ก็ เขาก็มาตามหาอาจารย์ อยากจะเอามาถวาย เขาว่าได้กล้าได้พันธุ์ได้อะไรมา แล้วทีนี้ก็เขาเอาไปทดสอบทดลอง ไปรักษาก็ว่าดีว่าหายนะแล้วทีนี้ก็ <coughs> บัดทีนี้อาจารย์ก็เลยเอามา เขาเอาก้ามันมาให้ดูแล้วก็เอามาถวายไปสองต้น
ครับ
พร้อมกันกับต้นขนุนที่มันเกิดด้วยกันกับกล้ามันเขาอธิษฐานเขาว่าเขาไปอธิษฐานมา แล้วทีนี้ก็อาจารย์ก็มาปลูกไว้แล้วก็เอาเนื้อ
ครับ
ไม้นี่ไปให้หมออาจารย์หมอสมุนไพรผู้เก่งจริงๆ ท่านก็บอกว่ายังไม่ใช่ อันนี้ยังไม่ใช่ของจริงต้องอยู่ที่ ภูลังกาที่อำเภอบ้าน อยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัด บึงกาฬเดี๋ยวนี้เป็น
จังหวะ
บึงกาฬมันขึ้นเป็นรอยต่อระหว่างบึงกาฬกับ นครพนมด้วยนะใช่ไหม
ครับ คือเขาเรียกต้นอะไรนะครับ
ต้นยาใหญ่
ต้นยาใหญ่
ต้นยาใหญ่เป็นเมืองของคนบางบทนะแต่ทีนี้รักษาแต่ว่าเขาก็พูดกันมาตลอด
ต้นยาใหญ่จากเมืองบังบด
ว่า จากเมืองบางบท แล้วทีนี้ พวกอาจารย์หมอยาสมุนไพรเนี่ยเขาพยายามหายาตัวนี้ไปหมายความว่า มียาสมุนไพรตัวไหนก็แล้วแต่ถ้าเข้ายาใหญ่นี้เข้าไปแล้วมันจะมีประสิทธิภาพให้ยานั้นมีคุณภาพในการรักษาโรคได้
ครอบจักรวาล
เรียกว่าได้ดีมากที่สุดก็จึงหากันเรียกว่าแต่ว่ามันจะหายากเขาว่าเป็นของคนผีบางบทคนบางบทรักษาไว้ถึงจะได้ว่าอย่างนั้น
ครับ
แต่ท่านอาจารย์หมอสอย เทวดาเดินดินท่านบอกว่า
ที่ หมอสอย
อยู่ที่หมอสอยอยู่ที่อำเภอวังยางจังหวัดนครพนมตอนนี้ชื่อเสียงท่านก็โด่งดังอยู่ เป็นหมอรักษาโรค
หมอสอย
หมอสอยหมอเทวดาเดินดิน
หมอเทวดาเดินดินอำเภอ
อำเภอวังยางจังหวัดนครพนม ไปถามเขารู้จักหมดแล้วแถวนั้น
เป็นเทวดาเดินดิน
อายุ 80 กว่าปีแล้วหมอนี่ท่านจะไปศึกษาอยู่เวียดนามมา5
ใช้ อายุ80กว่า
ปีไปศึกษาอยู่เมืองจีน สมุนไพรจีนมาอยู่7 ปี
ครับ
ตั้งแต่ไปกับพวกคอมมิวนิสต์
ครับผม
ท่านก็ได้ศาสตร์นี้มาผสมกับของไทยด้วยแล้วท่านเก่งเดี๋ยวนี้เก่งเกี่ยวเรื่องยาสมุนไพรเห็นยาอะไรท่านเห็นต้นไม้อะไรรู้จักหมดว่าเป็นยาอะไรมั่ง
ครับ ครับผม
ท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่า ท่านสมัยท่านออกป่านะท่านไปเจออยู่ที่ นี่แหละภูลังกา
ร่างกาย
ที่อำเภอบึงของหลง จังหวัด บึงกาฬ
บึงกาฬ
นี่แหละมีจริงท่านบอกว่ากินมันก็เป็นยาเหมือนยาสูบแต่มันเป็นต้นไม้ใหญ่ มีอยู่ที่นั่น
ทุกวันนี้มีคนตามหาต้นนี้ไหม
ตลอดหมอยาสมุนไพรเขาต้องการตามหา
ต้นยาใหญ่
ต้นยาใหญ่
จาก
จากเป็น
เมืองบางบด
เมืองบางบทเขาจะให้เห็นก็ได้ไม่เห็นก็ไม่เห็นเขาว่าอย่างนี้ และทีนี้พูดถึงเรื่องผีบางบทว่ามีจริงไหม
ครับ
อันนี้
คนเมืองบางบดมีจริงไหม
คนเมืองบางบทจริงมีจริงไหม
ครับ
เมื่อประมาณสัก18 ปีคือหลัง
ครับ
คนขับรถของอาจารย์เนี่ย
ครับ
เขาไปเมืองมุกดาหารกลับมา
ครับ
แล้วมัน
120 โล
จากวัดอาจารย์ใจมาเนี่ย ไปพักตรงที่ ภูข้อบ้านบักนาว
ครับ
เวลากลับมาเนี่ย ขับรถมาแล้วก็ปวดฉี่ จอดรถแล้วก็ให้ภรรยากับหลาน อยู่ในรถคอย ก็จะลงไปฉี่ เปิดรถลงไปกำลังจะไปฉี่อยู่นั้นมีผู้หญิง2 คน
ครับ
เขามาชวนไป
ครับ
เขาบอกไปกับเขา
ครับ
สวยนะเขาบอก ไปเลยทีนี้
ทิ้งเมียเลย
ทิ้งไปไม่รู้ไปไหนแต่ไปกับเขาไป จนกระทั่ง ที่อยู่เขาแล้วก็ ภรรยาของแกกับหลานอยู่นี่ก็1 ชั่วโมงผ่านไป2 ชั่วโมงผ่านไปไม่รู้กี่ชั่วโมงก็อ้าว ก็มาตามมาคนที่หมู่บ้านขัวสูงนี่ตามไปเอารถกลับคืนมายังไม่เห็นพ่อยังไม่เห็นคนขับรถนี่มา
อ่ะ ครับไม่หามผัวตัวเอง
แล้วทีนี้ อยู่ต่อพูดถึงเรื่องคนที่เข้าไปแล้วก็เขาก็ไปถึงที่อยู่ของเขา
ครับ
เขาก็แกงผักหวานอะไรให้กินว่าอย่างเขากำลังกินอยู่นะกินไปกินมาก็นึกถึงหลาน
อ่า
นึกถึงหลานในรถว่าอย่างนั้นเอาถ้านึกถึงหลานในรถก็ให้กลับซะเขาบอก
อ่า
แล้วทีนี้แกก็เอาเขาก็มาส่งนิดเดียวนะพอมาส่งก่อนจะออกจากนั้น มันจะที่สว่างเวลาจะออกจากนั้นมันมืดเลยแกบอกว่ามืดออกมาแล้วก็เดินปรากฏว่าเขาไป
ครับ
แป๊บเดียวแต่เวลาของทางเรานี่เป็นคืนเป็นวันแล้ว
ครับ
เป็นคืนเป็นวันชาวบ้านเนี่ยก็ตามหาแก
คนนี้ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ในบ้านเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวคราวหน้าจะคนนี้เคยไปเมืองบางบทมา
เอาเขามาถามเอาเขามาถามเลย
เดี๋ยวนัดหน้าเดี๋ยวผมมาทำ
นั่นแหละ
เขามาเล่าให้ฟังงี้เลย
เล่าให้ฟังให้เอามาเล่าให้ฟังได้เลยแหละ
ครับ
ถ้าเราอยากจะ
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องเมืองบางบทผีบางบทที่เขาเจอกันตอนนั้น
ครับผม
แล้วก็ ปีเดียวเดือนปีเดียวช่วงเดียวกันช่วงเดือนเดือนเดียวกันนั่นแหละก็มีผ้าขาวคนหนึ่งเข้ามาที่วัดอาจารย์นี่แหละ
ครับ ครับ
ห่มผ้าขาวมาอาจารย์ก็เลยถามว่า ทำไมถึงห่มผ้าขาว ก็บอกว่าอาจารย์อยู่ๆผมก็เลยนอน อยู่ในบ้านนั่นแหละได้ยินเสียงผู้หญิงบอกว่าไปส่งหน่อยไปส่งหน่อย
ครับ
เขามีรถอยู่ก็เลยลงมาจากรถก็เอารถไปส่งเขา ไปส่งเขา
ผู้ชายคนนี้
ค่ำ ผู้ชายคนนี้มีผู้หญิงสองคน
ขออาศัยรถไปลงหน่อย
ขอให้เอารถไปส่ง
ครับ
ลงมาไม่ได้พูดอะไรก็ไปส่งแหละมันค่ำแล้วนะ
ครับ
มืดแล้วนะ ขับรถไป มันก็จะไปลงทางเขาวงไงไหม
ครับ
ก็มองเห็นไฟทางเขาวงเอ้าอำเภอเขาวงนี่ว่าพอพูดถึงอำเภอเขาวงผู้หญิงสองคนนี้ไม่เห็นทีนี้
ครับ
รถของตัวเองอยู่กลางป่าแล้วทีนี้
ครับ
อยู่กลางป่าเอาออกมายังไงก็ไม่ได้ในที่สุดก็ เกิด เขาเรียกว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่า อกสั่นขวัญแขวนว่าอย่างนั้น
อกสันขวานแขวน
มันก็ซูบผอมนอนไม่ได้กิน
คิม
ไม่ได้นอนไม่หลับ
ครับ
กินไม่ได้นอนไม่หลับก็มาบวชเป็นผ้าขาวก็มานี่เป็นช่วงเดือนเดียวกับ
คนที่
ลูกศิษย์ของลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยนะคนนี้ก็เหมือนกันหลังจะออกมาได้ก็นอนไม่ได้กิน นอนไม่หลับกินไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
ก็ ผอมแห้งเดี๋ยวนี้ดีเหมือนเก่าเลยแต่ให้เขาเล่าได้
ช่วงหมู่บ้านไหน
สองคน ฮะ
ช่วงหมู่บ้านไหนที่จะเจอเมืองบางบท
อ๋ออยู่ในนี้จุดเลยบ้าน เลยไปนี่กับบ้านกกอกบ้านลุงพลนั่นบ้านกกอกบ้านกกตูมแล้วก็บ้านหนองมะนาวตรงบ้านหนองมะนาวเหรอตรงนั้น
ตรงบ้านหนองมะนาวนะครับเผื่อใครดูคลิปนี้แล้วเผื่อไปพิสูจน์กัน
ช่วงแบบ หนองมะนาว บ้านหนองมะนาว อ่า อ่าฮะ
เผื่อเพราะมีคน
ตรงนั้นจะมีเรื่องพิสดารเยอะเลยตรงนั้น ตรงที่บ้านตรงที่ภูค้อบ้านหนองมะนาวตรงนั้น
ภูค้อบ้านหนองมะนาว
มีเรื่ องพิสดารมากทีเดียวตรงนั้น แล้วก็คนแถวนี้เขาจะบอกว่าภูตรงนั้น มีเรื่องพิสดารมากจริงๆแล้วก็เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์ที่ทรงศีลทรงธรรมกล้ามากสมัยแต่ก่อนก็เหมือนกัน
ครับ ทุกวันนี้มีวัดอะไรครับตรงนั้น
อย่างช่วงนี้ก็ตอนนี้ก็มีวัดภูค้อของหลวงปู่สอน ที่มีความที่มี กิตติศัพท์โด่งดัง ภูตรงนั้นเป็นภูที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะตรงนั้น
ครับวัดภูค้อหลวงพ่อสอน
วัดภูข้อ หลวงปู่สอน
หลวงปู่สอนตอนนี้หลวงปู่สอนนี้องค์นี้อยู่ไหม
อ๋อท่านมรณภาพไปตั้งแต่ ช่วงปี2000ก่อน 2500 มั้ง
ครับผม
ก่อน 2500 มั้งช่วงนี้แหละ
เดี๋ยวไอ้ตรงที่เป็นเขาเจอเมืองบางบดนี่อำเภอ
เป็นอำเภอดงหลวง อำเภอดงหลวง
ดงหลง
ตำบลพังแดงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
เพื่อ พูดแล้วขนลุก
อ่า
เดี๋ยวเพื่อจะขับรถไปผ่านเพื่อจะได้รับ
อ่า เดี๋ยวจะได้ <laughs> เออ
หรือจะเดิน หรือ จะได้รับสาวขึ้นรถหรือจะเดินเข้าไปหาสาวดี
อ่า คราวหน้าถ้ามาแล้วจะค่อยเอาคนที่ไปนะมาเล่าให้ฟังก็ได้ครับมาละ
เดี๋ยวไปเล่าตรงจุดที่เขาไปดีกว่า
เออ เออ
เพื่อที่จะรู้ว่าเขาหายไปตรงนี้
เออต้องมาคุยกับเขาเขาจะไปหรือเปล่าตรงนั้น <laughs>
<laughs> เขากลัวจะหลง
เขาจะยอมไหม
เขากลัวไหมหรือเขา
โอ้ตอนมันเขาจะกล้าไปแล้วตอนนั้นมันก็รักษากันก็เป็นเดือนเดือนหลังจากนั้นมาเขาก็ผอมแห้ง
โอ้
ซูบผอมดำ
ให้ไปใหม่คงไม่ไปดิเขากลัวหลง
เขา ก็ต้องไปคุยเขา
เผื่อเขาหลงไปเที่ยวหนึ่ง
เผื่อบางทีเขาไปแล้วภรรยาไม่ยอมให้ไปญาติไม่ยอมให้ไปก็คงจะยุ่งแหละ ถ้ามาคุยตรงนี้แกจะคุยได้อยู่
โอ้พระอาจารย์เดี๋ยวเชิญเขามาที่วัดนี้มา
อ่า อ่า
ว่า
อ่า
เมืองบางบดมีอยู่จริง
อ่า
มีคนไปมาแล้วแล้วกลับมาแล้วด้วย
ฮะ กลับมาแล้วด้วย อ่า
นี่นะครับเรื่อง คือเป็นความ
อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นี่เอง
ครับผม
เนี่ย
อันนี้ครับเมืองบางบดเมืองบางบดที่มีการกล่าวถึงแล้วมีคนเคยไปแล้วเนี่ยมีอยู่จริง ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้นะครับแต่คนที่ไปมาแล้วเขาเชื่อ
อ่า
พระอาจารย์ต้นยาใหญ่นี่พระอาจารย์เชื่อว่ามีอยู่จริงไหมครับ
ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าสิ่งไหนที่มีชื่อสิ่งนั้นย่อมมีตัวตน
เฮ้ย
อ่า
ใช่
อ่า
สิ่งไหนที่มีชื่อสิ่งนั้นย่อมมีตัวตน
ที่มีชื่อสิ่งนั้นย่อมมีตัวตนนะ
ผีมีชื่อ
นะ
นรกสวรรค์มีชื่อนางฟ้าเทวดามีชื่อ
อ่า อ่านั่นแหละ
ต้องมีตัวตน
มีตัวตน
ถ้าไม่มีตัวตนต้องไม่มีชื่อ
ก็บอกว่าไม่มีตัวตนก็บอกว่าไม่มีชื่อ ครูบาอาจารย์ท่านก็ยืนยันอย่างนั้น
สิ่งไหนที่มีชื่อมีตัวตน
สิ่งไหนที่มีชื่อสิ่งนั้นย่อมมีตัวตน
เรื่องเล่าเหล่านี้นะครับติดตามในช่อง
อ่า
YouTube ของพระอาจารย์บ้างเป็นบาง
อ่า ที่
ช่วงจะเอามาเล่ากัน
ท่านใดอยู่ที่ช่องผาป่อง
ช่องอะไร
Channel
ครับ
นะ ช่องผาป่อง Channel นะป่องไม่มีรอเรือนะไม่มีรอนะ ปอปลาไม้เอกออ่างงองูผาป่อง Channel
ครับ
เข้าไปรับชมได้อาจารย์ก็ลงคลิปไปหลายอย่างนะ
เป็นเรื่องเล่าของพระอาจารย์เองนะครับ
อ่า
คือทางผมเนี่ยมีโอกาสเดินทางมาถ่ายทำของพระอาจารย์เนี่ย ปีละครั้งสองครั้งเท่านั้น
อ่า
ระหว่างนี้ก็ติดตามช่องพระอาจารย์เลยนะครับ ว่าพระอาจารย์ได้เผยแพร่ธรรมเล่าเรื่องราว
อ่า
ที่ประสบการณ์มาในชีวิต เป็นช่องอีกช่องทางหนึ่งในการนำธรรมถึงบ้านคน
อ่าก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้ก็ทุกอย่างเราก็ใช้วินิจพิจารณาด้วยสติปัญญาเราอย่าเพิ่งไปเชื่อ อย่าไปหลงงมงายมากเราจะต้องเป็นชาวพุทธที่แท้จริง ถ้าเราไปหลงงมงายมากไปเชื่อมากเดี๋ยวมันก็อันเราต้องใช้พิจารณาญาณด้วยที่อาจารย์มาเล่าให้ฟังนี่ก็ รู้เข้าใจอย่างไงก็มาเล่าให้ฟังแล้วเราให้กลั่นกรองด้วยปัญญาของเราอีกทีหนึ่ง
รู้เห็นยังไงมาเล่ามาถ่ายทอดให้ฟัง
อ่า ฮะ
คือพระอาจารย์เนี่ยเห็น แต่คนอื่นอาจจะไม่เห็นอาจจะไม่เชื่อเป็นเรื่องธรรมดาโลก
อ่า ฮะ เป็นเรื่องธรรมดา
แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
อ่าฮะ